สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่าน วันนี้ลุงหนวดพาไป หน้าบ้านเนาะพาไปเก็บผลไม้หน้าบ้านครับ ตอนนี้ลูก Apricot ครับ Apricot กำลังเหลืองเต็มต้นเลย แต่ต้นไม่ใหญ่นะต้นเล็กๆเอง เพิ่งเอามาปลูกเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว แต่ปีนี้เขาออกดอกอลังการมากเลย ปีกลายนี้ออกลูกเดียว ปีนี้ออกเป็นร้อยๆลูกเลยเดี๋ยวพาไปเก็บด้วยกันนะครับ ไปเก็บด้วยกันหน้าบ้านนะอยู่ข้างถนนเลยปลูกไว้ข้างถนนใหญ่เลย เสียงจะดัง รบกวนไปหน่อย รถราช่วงเช้าจะเยอะ โอเคนะครับ ติดตามมานะครับผมตามมานะครับผม ไปตามมา หน้าบ้านเลย เห็นในบ้านของลุงหนวดเป็นไงบ้างเขียวไปหมดตอนนี้ มีพระพุทธรูป ประดิษฐ์ประดอยตั้งไว้ หน้าบ้านองค์หนึ่งครับ พระปรุง เอาปลูกไว้หน้าบ้านเพราะว่าหลังบ้านไม่มีที่แดดก็ไม่พอ เราอยู่ข้างถนนเนี่ยอย่างเงี้ยดูเอาดิ ลุงต้องเอาตะข่ายครอบไว้ครับกลัว นกทั้งนกทั้งคนเดินผ่านมาจะมากิน <laughs> โอ้มีถังขยะเอามาทิ้งไว้ รถขยะยังไม่มาเอาเสร็จแล้วต้องเก็บเข้าไปในบ้านแล้ว เห็นไหม นี่กำลังเหลืองเต็มต้นเลยดูสิทุกคน นี่เขาเรียกว่าลูก Apricot นะ Apricot นี่ลูกจะหาเอาเฉพาะลูกที่ นุ่มๆถ้าลูกแข็งๆอยู่ยังจะไม่หวานครับ ถ้าเอานุ่มๆก็จะหวาน ถ้าแข็งๆอาจจะเปรี้ยวครับรสชาติจะเปรี้ยว นี่ลุงเอาตะข่ายครอบไว้ ถ้างั้นนะไม่นกอะนกเยอะ ไม่ทันนก นะ ลุงขออนุญาต เอาตะข่ายออกนิดหนึ่งนะเราแทรกเข้าไปเก็บ แป๊บหนึ่ง เอา นุ่มๆดู ได้ไหม รสชาติหวานครับหวาน ถ้ายังไม่นุ่มมันแข็งๆอยู่จะเปรี้ยวนี่แหละ หล่นลงแล้วนี่ นุ่มแล้วเนี่ยใหญ่เลย Apricot นะเรียกว่า Apricot ตามตลาด ที่เมืองไทยคงมีขายนะแต่คิดว่าแค่คงแพงครับ รถลาเยอะหน่อยตอนเช้า ก็ไปทำงานกัน ฝั่งก็เยอะ ฝั่งนี้เยอะมากเลย ฝั่งนี้ นี่ยังแข็งอยู่ นกชอบกินนะ ถ้าไม่ตะไคร่ครอบไว้นะนกทั้งคนนะ ลุงได้เพื่อเยอะแยะแล้วนะเด็ก นี่ยังแข็งอยู่ครับ ก็ยังแข็งอยู่เลย แข็งอยู่ ไปลุงได้เยอะแยะแล้วล่ะ แล้วเก็บไว้รอบต่อไปก็มาเอา ในตะกร้านะ ในตะกร้าเยอะแล้ว รสชาติหวานนะลุงจะแกะให้ดูนะ รอสักพักแล้วแกะให้ดู เนี่ยได้แล้วครับเนี่ย ครับ เอามามากไม่ได้ครับยังเปรี้ยวอยู่ยังไม่หวานไม่พอเนี่ยเท่านี้ก็น่าทานแล้วนะอย่างเงี้ย เห็นนะลุงแกะให้ดู ข้างในจะมีแก่น เมล็ด นิดเดียว ไม่มากแต่ข้างในเนื้อในจะหวานนะเงี้ย หวานเนี่ย สด สดจากต้นเลย หวานอมเปรี้ยวนิดๆ ถ้าเยอะเกินไปเขามาทำแจมกันทำแยมทำ ผลไม้แห้งครับอบแห้ง ก็อร่อยดี ครับ หวานดี อ่ะโอเคเท่านั้นครับผม ผมขอจบเท่านี้ก่อนนะครับผม ไป ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ <laughs> สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ